ลงเหรอนี่จากจะวัดว่างั้นไหนมา ยังไงระเบิด ไปก่อนลูกนึง ไม่โดนโอเคไม่เป็นไรมีอีกเยอะ เอาฟีสไป1 2แปะโดนโอเค ไปจังหวะนี้ต้องดันแล้ว มาดี ไหนลูดจืดปึ๊บเฮ้ยอมตะ1 2 3หมดโอ้โหเรียบร้อย โอเคเฮ้ยตื่นมาไง ลูด เรียบร้อยล่วงเฮ้ยมีตัวหนึ่งเสียงเท้ามายังไงหนึ่งตัวโอ้โห มาดิมาดิมีอมตะอีกแล้ว1 2 3เรียบร้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire ซึ่ง ไอเกมเนี้ยผมไม่เล่นมา2 ปีแล้วนะ คือผมเข้ามาครั้งแรก
We all deserve the truth.
ยังตกใจเลยคือมันเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากอย่างตัวละครเนี่ยโอ้โห แม่งมีบานเบอะเลยตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ meta ตอนนี้ใช้ตัวอะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ย คือตอนนี้คืองงไปหมดเลย ซึ่งคอนเทนต์หลักวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire แหละซึ่ง ไม่เล่นมา2 ปีต้องโชว์ 1-4 สักหน่อยครับ ดูดิว่าฝีมือมันจะ ยังพอใช้ได้อยู่ไหม ถึงจะแค่ rank Plat ก็เถอะแต่ว่ายังไงก็คือ 1-4 เนาะ จะสนุกแค่ไหนหรือมันยังไงก็ รับชมกันเลย อะไรอ่ะอันนี้คือหน้าล็อบบี้เหรอ เชดเค เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ เอาแผนผังเมืองเก่ามา ถึงดีเหมือนกันนะผมว่า เดี๋ยวตัดภาพไปสู่สนามรบเลยแล้วกันนะครับ
Okay.
มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่ง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แอนิเมชันเปิดตัวก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือน2 ปีที่แล้วเป๊ะๆเลย ซึ่งถ้าให้อ้างอิงจากเรียนก่อนนะผมว่าเมืองที่เดือดสุดยังคงเป็นบราซิเลียเหมือนเดิมเมืองใหญ่ของเยอะ ผมว่าคนน่าจะลงเยอะ ไม่รอช้าเมืองนี้แหละโดดลงไปโลด ระหว่างที่กำลังโดดนะครับสำหรับ ใครที่รู้ meta หรือรู้ skill ตัวละครไหนเก่งปืนไหนดีก็ฝากเม้นหน่อยผมยังไม่รู้เลยปืนไหนแบบอัปเดตใหม่แล้วโกงบ้างนะ มาต่อกันในเกมดีกว่าเฮ้ยตรงนี้ก็มีคนพอสมควร
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
สมแล้วที่เป็นเมืองเดือดประจำ map นี้นะฮะ ลงหลังไหนดีวะงั้นเอาหลังแดงนี้แล้วกัน ของไม่เยอะอย่างน้อยขอปืนก่อนคือถ้าเห็นผมเล่นตะกุตะกักยังไงก็อย่ามาว่าผมเลยนะครับผมไม่เล่นมา2 ปีแล้ว แทนที่จะว่าคือให้คำแนะนำผมดีกว่าครับเฮ้ยแต่ว่าด้านหน้ามีคนนะครับ ยังไงไอ้แสดง ไม่โดนหัว จังหวะนี้คือต้องกัดไม่ปล่อยวิ่งตามไปเลย มีโคโน่มาด้วย ยังเก่งหรือเปล่าว่าโคโน่เนี่ย <laughs> ตอนแรกๆเห็นยังโกงเลย เอามาต่อดีกว่าเอาไอ้นี่วิ่งไปบ้านนั่นแล้ว โอ้ไม่ทันว่ะวิ่งไปบ้านหมดแล้ว ไม่ตามนะอันตรายไป ไอ้ปืนนี้ก็เห็นนานละปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ยลองยิงดูดิ อะไรอะระเบิดเหรอ อุ้ยแต่ว่าด้านหน้าเจอคนยังไงสโคปยิง เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง งัดหัวลากหัวคมๆนี่ไงยังยิงไม่โดนเลยโอ้โห บนบ้านยิงไม่หนุกเลยลงมาข้างนอกดีกว่าที่ลงเยอะเปิดโดนไป
Okay.
ตามไปเลยลูกพ่อไปแล้วไหน ซึบอ๋อนั่นไงเจอแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลากหัวลากหัว ขาวจั๊วไม่แดงเลย ออกมาดิครับ เฮ้ยอีกหนึ่งตัวนี่ลากไปลากหัวคมไม่โดนขาวจั๊วเงียบล็อกตึงเฉยเลย เร็วๆจะหนีแล้วลาก ลากโอ้ขาวจั๊วให้ตายเถอะยิงแบบนี้มันจะตายวะ โอเคต่อไหนวะ เอาไม่โผล่เลย ถ้าไม่โผล่ก็ไม่อยู่ให้เสียเวลาอ้อมไปยิงมันดีกว่า เผื่อมันจะเปลี่ยนมุมยิงเราก็เปลี่ยนบ้าง จะได้ไม่เสียเปรียบเนาะ จากประสบการณ์เกมอื่นนะ โอเควิ่งมาบ้านนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่โล่งจนเกินไปด้วย ไปเข้าไปรถ ดูนี้มีไหม โดนทำงานมาแล้วได้เวลาล่าเฮ้ยผมได้มีคน ยังไงยังไง ยังนะยังนะยังนะโอเค ทำก่อนน้อยนึง อูซี่มาปืนเบิดทิ้งไปก่อนไม่รู้ปืนใช้อะไรบ้าง แต่ยังไงเอ๊ะข้างหน้ามีเสียงปืนจังหวะนี้เอ้ยสองเสียงกำลังบอกกันอยู่ จังหวะนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วโดนไปเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไหน บอกตำแหน่งพ่อมาซะ งานระเบิดหนึ่งลูก ฟึบไปโดนเป้า ปั้มเรียบร้อยดาวหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวบนบ้านบนบ้านโอ้โหหัวเกือบหลุดเฮ้ยไอ้นี่ปืนระเบิด เกือบเอาไปหนึ่งลูกเรียบร้อยโอ้โหรู้จักเป้ามือระเบิดมือชะมั่งอ่ะโอ้โหเกือบตุยใส่บอดักก่อนเผื่อมีคนตุย รีก่อนรีก่อนเฮ้ย อะไรแวบๆสองตัว ไปแบบไม่โดนหรือเปล่าวะไม่โดนจริงๆด้วยโอ้โห ไม่เป็นไรตีตัวให้เสร็จก่อนค่อยไป มาพร้อมแล้วอ้อมไปเลย
Okay.
ดูดิอยู่ไหน อึบอึบยังนะไม่โผล่เดินไปแล้วปะไม่รู้เอ้ย วิ่งมาเหมือนได้ยินเสียงส้นทีนฮะแถวๆนี้แหละ ไหนวะไหนวะเฮ้ย ไหน ไม่มีเหรอมีสิเฮ้ยหลังอีกโอ้โหเกือบตุยหานี่ เดี๋ยวมึงเจอโดนลูกพ่อมาดี
ใช้ skill ค้น
ไหน
และทำลายเลย
หนีทำไมโอ้โหไม่โดนวืด วิ่งเข้าไปเลยขอรีแป๊บนึงแม่ดีนะมึงไม่ดันถ้ามึงดันกูก็แพ้แล้วไอ้บ้าเอ้ย โอเคเข้าไปก่อนปึ๊บอยู่ไหนอ๋อมาอยู่ตรงนี้นะโอเค ซ่อมเกาะซ่อมเกาะโอเคพร้อมไหนมึงมาดูนี่มึงโดนลูดไม่ตายซ้ำเรียบร้อยกี้เหมือนมีเสียงปืนข้างๆดูก่อนโอเคไม่มีซ้ำเฮ้ยติดไม้โอเคซ้ำโอเคได้แล้ว มาไอ้ข้างๆเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนอยู่นะเมื่อกี้ โอเคเงียบเลยโอเคคราวนี้วิ่งไปดูของก่อนไอ้หานี่มีอะไรดีบ้างดูดิ โอ้กระสุนปืนโอเคเอามาก่อนเอามาก่อน โอเคไปต่อ
Okay.
แม่ยิงปืนเรียกงี้ก็ ต้องไปสิรออะไร อยู่ไหนตรงนี้ไม่มีโอเคเช็คโอเคไปต่อดีเกาะไป ยังยิงอยู่ยิงใครหนอ ข้าขอไปสเลือกได้เปล่า ไหนเปิดขวามาเจอหนึ่งตัวโดนไปเลยลูกพ่อไป ตัวนี้ลูดไม่โดนแต่โดน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตรงหน้ามีหนึ่งตัวลูดไปไม่โดนหัวเหมือนเดิมโอ้โหจังหวะนี้ไม่เล่นนาน ฝีมือตก อ้าวเฮ้ยวางกับเหมือนพีเลยเนี่ยตรงนี้โอ้โห เอาหลังไอ้บอยังไงยังไง เอายังไงฮึ โผล่ยังเอามายังมายังอยู่ไหนอยู่ไหนฮึ ฮึเอาเฮ้ยหายไอ้เหี้ยหายไหนวะ เฮ้ยเอ๊ะด้านหน้ามีเสียงปืนยังไงตีไม่มาเหรอเฮ้ยสองตัว เอาหลังไอ้บอไม่อยู่นะโอเคงั้นวิ่งไปเลย ไหนหนอไอ้ตีนี้ ผมมาสะเลือกแล้วอยู่ไหนเฮ้ยไหนวะไม่เจอวะ น่าอยู่บ้าน บ้านไหนแหละ เฮ้ยจะน่าอีกโอ้โหเดี๋ยวนะมีอีกเหรอ โอเค โดนไปแล้วมาโดนหาคนหน่อยไปแล้วไหน นั่นไงอยู่บ้านนี่จริงด้วย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนกูแน่ รูด เกือบตายโอ้ลูกซอง โอเครีตัวรีตัวรีตัวเพราะมันมีตัวอีก มาทีนี้ก็พร้อมแล้ววิ่งขึ้นไป ไหนอยู่ดิโดนหน้า โอ้วิ่งมานี้ก็หัวหลุดดี โดนหัวสักที ซ้ำเลยโอเค คราวนี้ก็วิ่งลงไปดูดของมีอะไรดีบ้างเราเนี่ยมาชุบจากตรงนี้ โอเคทีนี้ก็วิ่งไปดูดศพอีกตัวหนึ่งเช็คก่อนมีเปล่าไม่มีนะโอเค โอ้แล้วยิงอย่างนี้ก็อิ่มสบายใจ โอ้
ไปที่คลังแสง
มีกุญแจคลังแสงด้วยว่ะของดี ไม่ได้โดนเฮ้ยโดนไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยขับบิ๊กฟุตมางี้หลบก่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลงเหรอลงเหรอนี่จากจะวัดว่างั้นไหนมายังไงระเบิด ไปก่อนลูกนึงไม่โดนโอเคไม่เป็นไรมีอีกเยอะ เอาฟีสไป1 2แปะโดนโอเค ไปจังหวะนี้ต้องดันแล้ว มาดี ไหนลูดจืดตึ๊บเฮ้ยอมตะ1 2 3หมดโอ้โหเรียบร้อย โอเคเฮ้ยตื่นมาไง ลูด เรียบร้อยล่วงเฮ้ยมีตัวหนึ่งสินค้ามายังไงหนึ่งตัวโอ้โห มาดิมาดิอีกอมตะอีกแล้ว1 2 3เรียบร้อย หมดฟรีโอ้โหเกือบแล้วนะ อมตะก็เยอะเกินวิธีการทางง่ายๆก็คือยิงดาวเสร็จปุ๊บปล่อยแม่งตาย3วิจบเลย นี่ก็วิ่งดูดของกันชิวๆโอ้โหของเล็กของน้อยก็ เล็กน้อยจริงอะไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้เรามีกุญแจคลังแสงนี่งั้นก็ไปเปิดเลย คลังแสงจ๋าพี่มาแล้วขอปืนดีๆหน่อยนะครับ
Okay. ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ซึมพึมไหนมีอะไรบ้าง กอซ่าเอ็ก เอามา ฝั่งนี้มีอะไรเอ้ยสกา3กับกอซ่าเอ็กไหนดีกว่ากันนะไม่รู้อะ3เลขเยอะดีเอามาก่อน V5 โอเค ฟาร์มอิ่มก็รีบเข้าวงก่อน ยังไงครับ ปล่อยโดนไปเช็คคนว่าอยู่แถวนี้เปล่า ไหนเฮ้ย โดนดิ่งลงจังหวะนี้เฮ้ยยิงกันหนึ่งตัวหลุดหัวแตก
ใช้ skill และทำลายเลย
แต่ว่าทะเลเฮ้ยทะเลทะเลยังไงหืมแม่น้ำว่ายมาไหม ไม่ตายโอ้กอดยิงไม่ตายอีกตัวขึ้นฝั่งมาแล้วโอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้เจียนพี่ชาย ยังนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บอไก่โอ้โอ้ เหตุเกิดเพราะไอ้บอไก่เกือบตุย ไอ้บ้านี่เอาระเบิดมาอีกโอ้ รอดไหมเนี่ย เอา ยังไงนี่ มาดิเฮ้ยมาจริงมาดิลุดลุดลุดโอ้เกือบตายนะนิดเดียว ล่างยังนะยังเพื่อนขอระเบิดก่อนเฮ้ยนี่มาดิอุ้ยนิดเดียวนิดเดียวลุดไม่โดนชิบหายแล้วอ่ะเรียบร้อยโอ้โห เกือบไม่รอดแม่งเป้าไม่ล็อกอีกเอ้าเพื่อนนายตายแล้วนะเหลือนายคนเดียวนะไอ้ด้านล่าง เมื่อกี้ยิงกูเยอะเชียวคราวนี้ขอคืนซ้ำก่อนมันไส้ ขอให้หมดครับ โอเคมี5ลูกพอเล่นได้อยู่ไป ไงเบิดก่อนไปโดน โดนปะไม่โดนหรอก เฮ้ยถึงอยู่นะแต่ไม่โดน รออยู่นั่นแหละเดี๋ยววิ่งไปหาโดนมาแล้วมาดี พลังโดนบินไปแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
slow down มึงโดนแล้ว จังหวะนี้แหละ ยิงกูนักใช่ไหมจะข้ามมาทำไมวงอยู่ฝั่งนู้นไอ้บ้าเอ๋ย ข้ามมาทำหอกอะไร โดนมึงข้ามมามันก็ต้องตายแหละวะคราวนี้ มาเสร็จเที่ยวนะมึงเรียบร้อยโอ้โห มาทำไม ของเขิงไม่เก็บแล้วโอ้โหรีบวิ่งไปก่อนเลยไอ้บ้าเอ้ยวงมันมาแล้ว ขอภาวนาว่าด้านหน้าจะเจอคนเลยขอละ วายไปมาไป วงไม่แรงหรือคิดเองวะหรือเกมอัปเดตใหม่แล้วเหรอใครรู้ก็ช่วยเม้นหน่อยหน่อย ผมไม่เล่นนานเลยอะ คือข้อมูลใหม่ๆกับเกมคือว่าง่ายๆคือไม่รู้เลย เอาไหนไงด้านหน้าไม่เจอเนาะโอเคแต่เมื่อกี้ทางขวามีคนยิง2คนอะเมื่อกี้ อย่ายิงข้ามฟากมานะเว้ย โดนคนเราใกล้เสร็จละโคตรไวเฮ้ยเสร็จแล้วปล่อยโดนเลย ไหมเช็คคนดีแถวนี้มีตัวเปล่า คนเหลืออีก6คนอาจจะมีก็ได้ ยังไง ไปยัง ไปยังเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยมีอยู่วะด้านหน้า นั่งแถวนั้นกินเห็ดหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลูดลูด อัดตัวเหออัดตัวนี่แหละเรียกว่าอัดตัวเชิงถึง ไอ้บ้าเอ๋ย ไม่ตายด้วยนะประเด็นถ้างั้นหัวอาจจะตายแล้วก็ได้ เอายังไงตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็มีฝั่งนี้ก็มีโอ้เสียวชิปเป้ง เปิดอย่างนี้ไม่น่าดีไม่เป็นไรเคลี้ยงไปก่อนระเบิดละลายไอ้วอลหรือว่าอีโดนมึงรอกูเลยลูดเอาเฮ้ยล็อกผิดตัวไอ้บ้า เอาไอ้นี่มีมาแล้ว เรียบร้อยยิงอย่างงี้เมื่อไหร่จะตายก่อนโอ้โห เอาไงนี่นั่นหน้าด้านหลังยุ่งมาเสือกนะ เอาอันไหนดีวะโดนเช็คไป พัง พังทำไม เดี๋ยวหน้ามีกอง ขออยู่ตรงกองนี้ก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอเค มาเลยก็พร้อมแล้วต้นไม้อัดตัวไป ตัวทุกเม็ดจนดาวโอ้โหตึงเกินนี่ก็ลากไปโดนเกือบตายเอากดทำไรเนี่ย โอเคพันยาพันยาเอาไอ้นี่พังอีกลากหัวสวนแม่งพังที่ยักหนาโอเคเรียบร้อย อีกคิดเองบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงรถเลย มันมาหรือเปล่าเนี่ย เอาตอนนี้โดนคนก็เสร็จแล้วอุ้ยไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้มาแม่งมาแล้วไอ้หานี่ฝั่งก็มีโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โหเกือบตายลูดตายหนึ่งตัว นี่แหละ เรียบร้อยโอ้โหเสียดายว่ะ บ้าเอ๋ย นั่นแผนล้อลอกนี่ว่าว่ายน้ำมาหนึ่งยิงหนึ่งตุยครับโอ้โหแต่อย่างน้อยก็ได้ที่สองนะการกลับมาครั้งนี้ก็ได้อยู่แหละ ผมก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นหรอก <laughs> มั้งนะ มีความเห็นไงก็ เมนได้ หรือเป็นแค่แรงแพทก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กดสิ่งที่ควรกดนะผมจะไม่บอกละเจอกันครับบ๊ายบาย